ผม มีนามชื่อเล่นว่าตุ้งชื่อจริงชื่อลุงนิรันดร์สิงห์ขอน ที่นี่ตำบลตกพรมอำเภอขลุงจันทบุรีบ้านสตอใหญ่ครับ
ถามว่ามาวันนี้ รู้ว่าพี่ตุ้งเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่รักการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนและที่สำคัญท่านใช้มาถึงเป็นระยะเวลาห้าปีแล้วใช้มาต่อเนื่องด้วยวันนี้เป็นอย่างไรผมจะถามคำถามแรกกับท่านครับ
อืม
ครับ
พี่ตุ้งครับ ที่นี่ พี่ตุ้งมีการปลูกทุเรียนเนี่ย กี่ไร่ครับ
ประมาณสิบกว่าไร่ครับสิบสี่ไร่ได้
สิบสี่ไร่
อืม
ครับ
กี่กี่กี่ต้นครับเนี่ย
ประมาณสามร้อยกว่าต้น
สามร้อยกว่าต้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีหลักๆเลยก็คือหมอนทองรองลงมาก็จะเป็นกันยาวกันยาวแล้วก็พวงมณีนกหยิบ
นกหยิบนี่ก็ลูกมันต่างยังไงครับกับทุเรียนอย่างอื่น
มันจะคล้ายๆหมอนทรงคล้ายๆหมอนแต่หนามจะละเอียดกว่าแล้วอายุการเก็บเกี่ยวมันจะมันจะไวกว่าหมอน
หยิบใช่
ทุเรียนนี่อายุเท่าไหร่ครับที่ปลูกเนี่ย
ตั้งแต่ สามสิบกว่าปีลงมาจนถึงอายุสองปีหนึ่งปี
อืม อืม
ตอนก่อนจะรู้จักนะนะครับก่อนจะรู้จักคู่หูเนี่ยตอนนั้นเป็นไงบ้าง
อืม
การเพราะมันสามสิบปีก็มีอ่ะ
อืม
มันหลากหลายมากเลย
ใช่มันหลากหลายหลากหลายรุ่นแต่ก่อนต้นทุนมันก็มันก็เยอะอะทั้งยาลา
ต้นไหม? อืม
ยาขแมง
อืม
แต่พอมาหลังๆนี่แต่มารู้จักคู่หูก็ลดต้นทุนเรื่อง ยาลาไปได้
ห้าปีที่
อ๋อ
ปีนี้ปีนี้สองปีที่แล้วเพิ่งได้ล้านกว่า
อืม
สองปีที่แล้วได้ล้านกว่า
ได้ล้านกว่า
พอปีที่แล้วได้สามล้านกว่า
ก็หมายความว่าปีหกสองได้ล้านกว่าปีหกสามที่ผ่านมานี่
ใช่ อา
ได้
สามล้าน
สามล้าน
ขึ้นมาเป็นอีกเท่าตัวเลยนะ โอ้โฮ แล้วตอนแรกเชื่อเขาไหมอะ?
อ๋อเหรอ
ตอนแรกมันก็เชื่อพอเราพอได้ลองใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องเอ้ยมันก็ดีอ่ะ
อืม
ดีตอบโจทย์ลดต้นทุนได้มันฟื้นฟูสภาพได้เร็วขึ้นฉีดใบแล้วฉีดต้นฉีดลงดินด้วยให้มันกินมันจะช่วยช่วยในเรื่องการแตกใบอ่อนได้เร็วขึ้นแล้วก็ฉีดเร่งใบอ่อนก็ทำให้ใบแก่เร็วขึ้น
จากวันฉีดวันแรกอะเล่าเลยเห็นผลกี่วัน
อาทิตย์นึงอาทิตย์นึงถึงสิบวันนะแต่ก็ต้องใส่เข้มข้นหน่อยครับแล้ว
อืม
ตอนนั้นผสมยังไงบอกคำว่าเข้มข้น
ค่ะ
เข้มข้นก็ จากหนึ่งเท่าจากหนึ่งสวนก็เป็นสองสวนอะไรเงี้ย
อืม
จากซองหนึ่ง
ก็เป็น สองซอง
เป็นสองซองน้ำ
ฉีด
ต่อน้ำ
กี่ลิตร
น้ำพันลิตร
อ่า
หน้าแผงก็อยู่ประมาณร้อยสิบเขาก็มาซื้อเราร้อยห้าบาท
อืมใช้ได้
เขาไม่ชมเราไหม
เขาว่าผิวมันสวยดีลูกใหญ่ใช้ได้
อ๋อ ผิวสวยลูกใหญ่
น้ำหนักต่อลูกเป็นไงครับ
ก็สามโลขึ้น
มันจะเท่ากันกับทุกลูกไหมครับสามโล
ก็มันก็อาจจะมีต่ำกว่าบางแต่ก็ส่วนน้อยใช่ครับส่วนน้อยมันจะติดปัญหาเรื่องใบองใบอ่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ได้ตัวนี้ช่วยฉีดเร่งใบอ่อนแก่ไว้
อืม อ๋อๆ อ๋อ ตอนช่วงใบอ่อนใช้ยังไงอะคะ ใช้ยังไง?
ก็ใช้ปกติครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งชุดต่อน้ำพันลิตรแต่ถ้าเร่งด่วนก็สองชุดเลย
กี่วันฉีดพ่นทีหนึ่ง?
เจ็ดวันสองหน
อ๋อ
ยิงในช่วงใบอ่อนน่ะฉีดไปเถอะ แก่ไวทำให้ใบอ่อนกลางไวขึ้นพ้นวิกฤตได้อยากใช้เปิดใจลองใช้ดูครับครั้งแรกอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลถ้าใช้ต่อเนื่องกันประจำแล้วจะรู้ อย่างทุเรียนใบเป็นไม้กวาดเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ดีฉีดทั้งใบแล้วก็ฉีดลงลงโคนลงดินน่ะ มันจะทำให้ใบใบฟื้นตัวได้เร็วต้นฟื้นตัวได้เร็ว ลองเปิดใจดูครับ
ที่สำคัญคือต้องต่อเนื่อง
ครับ
พี่ตุ้งใช้ต่อเนื่องมาถึงเป็นระยะเวลาห้าปี
ใช่ครับ เพราะว่ามันใช้แค่ชุดเดียว ก็มีบวกโรคแมลงอะไรไปในตัวด้วย
นะ อย่างฮอร์โมนจับใบ
เออ
ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ
เอ่อ
มันก็อาจจะมีเสริมบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นบางช่วง
อ๋อ
และปุ๋ยทางดิน
แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้จะขาดไม่ได้ใช่ตัวนี้
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้
ครับ
คาดว่าปีนี้ประมาณเท่าไหร่
เกือบเกือบห้าล้านถึงห้าล้านเนี่ย
อืมก็ไม่ต้องเชื่อเรา
ครับ
ครับ
ไม่ต้องเชื่อเราทั้งสี่เลยนะคะเพราะว่าให้ต้นไม้เป็นคนตอบดีกว่า
ครับ
ลองใช้ค่ะ แล้วก็ให้ต้นไม้เป็นคนบอกเองว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ
ครับ
อืมเอา